สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผม ยืนอยู่ แถวซอยศรีนครินทร์38นะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ วันนี้มาต่อกันที่สถานีศรีนครินทร์38มาชมความคืบหน้ากันนะครับ ที่ตั้งของสถานีศรีนครินทร์38นะครับก็ตั้งอยู่ บริเวณเกาะกลางของถนนศรีนครินทร์ ประมาณซอย38นะครับแล้วก็ บริษัทอีซูซุ
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my Lou, my darling. Lulu, skip to my Lou. Lulu, skip to my Lou. Lulu, skip to my Lou. Skip to my Lou, my darling.
มีตกแต่งภายในนะตกแต่งภายในแล้วก็มีการมุงหลังคานะครับในด้านส่วนหลังคานี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มไปทำในส่วนของ ทาง ขึ้นลงสถานี สำหรับจุดขึ้นลงสถานีนะครับ เขาก็จัดให้มีทั้งหมดอยู่ทั้งหมด4จุดนะครับ รถนี่ตอนนี้วิ่งไปนะครับวิ่งไปบางกะปินะครับตรงนี้ก็เป็นฝั่งขาเข้า นะครับด้านซ้ายนี่ก็เป็นฝั่งที่ไป สมุทรปราการ สำหรับในฝั่ง ขาเข้านะครับไปบางกะปิเนี่ยก็จะมี จุดก่อสร้างทางขึ้นลงสถานีตรงซอย38นะครับกับตรงแถวบริษัทอีซูซุ ส่วนฝั่งขาออกนะครับก็จะ อยู่บริเวณซอย43แล้วก็ตรงด้านข้างของธนาคารกรุงไทย นี่ก็เป็นบริเวณด้านข้างนะครับ ตอนนี้เขาก็มีการ คลุมนะครับ ช่วงนี้ก็มีฝุ่นนะ PM 2.5 นะครับ ช่วงหลังก็เลยมีการคลุมทุกสถานีนะครับ เพื่อลดฝุ่น ก็เป็นอีกหนึ่งสถานีนะครับที่คาดว่าจะเปิดใช้ ปลายปี 64 นี้ นะครับด้านนี้ก็ มีทางขึ้นลง นะครับตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับบริษัทอีซูซุ นะครับด้านขวานะครับ ก็จะมีการก่อสร้างทางขึ้นลง นะครับในด้านนี้แหละครับ เขาก็มีกั้นอยู่ เดี๋ยวมาดูอีกสถานีหนึ่งนะครับเลยไปข้างหน้าก็เป็นสถานีศรีนุช บริเวณเกาะกลางนะครับก็มีการวางคานทางวิ่งนะแล้วก็ติดตั้ง ทางเดินฉุกเฉินไว้แล้ว ก็มาถึงนะครับสถานีศรีนุช สำหรับสถานีศรีนุชนะครับก็ตั้งอยู่ บริเวณเกาะกลางของถนนศรีนครินทร์นะครับ อยู่ใกล้แยกศรีนุชมาทางฝั่งทิศใต้ ก็มีการ ก่อสร้างที่ใกล้เคียงกับสถานีศรีนครินทร์38นะครับตอนนี้ก็มีการมุงหลังคาแล้วก็มีการ ทำเกี่ยวกับในส่วนของภายในนะครับ ทั้งชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารแล้วก็ชั้นชานชาลา ชานชาลาด้านบนก็มีการก่อสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ในฝั่งที่ผมยืนอยู่นี้ก็เป็นฝั่งขาเข้านะครับไปทางบางกะปิ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานีนะครับ ที่จะเปิดใช้ในปลายปี 64 นี้นะครับ ด้านหน้าผมก็ใกล้กับแยกศรีนุชนะด้านซ้ายก็เป็นจุดขึ้นลงสถานีนะครับอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับที่เป็นฝั่งที่จะไปสมุทรปราการนะครับ ก็จะมีบริเวณป้ายรถเมล์ ใกล้แยกศรีนุชนะครับ ช่วงนี้ก็เร่งการก่อสร้างนะครับเพราะว่า จะต้อง ทำให้เสร็จแล้วก็จะต้องมีการติดตั้งระบบนะครับไฟนะที่จะป้อนให้กับรถไฟฟ้านะครับ ก็ติดปัญหาหลายอย่างนะครับ รวมถึงเรื่องเชื้อไข้หวัดโควิดด้วยนะครับ การนำนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่นำเข้ามาเนี่ยก็มีการล่าช้าลงไป ก็นำมาฝากเพื่อนนะครับสองสถานีนะสถานีศรีนครินทร์38แล้วก็สถานีศรีนุชนะครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ที่จะ เปิดใช้ในปลายปี 2564 นี้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และเพื่อนๆที่กดสมัครเข้ามาเพื่อช่วยเหลือ ค่าใช้จ่ายกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ